สวัสดีครับวันนี้ครูแม็กการาดนะครับจะมา พามาดูนะครับชิ้นส่วน ในการทำความเย็นของรถยนต์ นะครับที่ทำให้ รถยนต์มีความเย็น นะครับเป็นอุปเป็นชิ้นส่วนที่มีความสำคัญ นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ ดูแลรักษาหรือเราไม่ ตรวจเช็คบ่อยๆนะครับก็จะเกิดการ ไม่เย็นเกิดขึ้นในระบบแอร์รถยนต์นะครับ นี่คือตู้แอร์ของรถยนต์ Isuzu D-Max นะครับ ซึ่ง เกิด นะครับ มีอาการที่ไม่เย็น นะครับ ถอดออกมานะครับตรวจเช็คนะครับก็จะเกิด เห็นนะครับสิ่งสกปรกนะครับฝุ่นละอองที่มัน มาเกาะในระบบแอร์ นะครับในตู้แอร์นี้ครับเห็นไหมครับ ก็เป็นคราบฝุ่น คราบสิ่งสกปรก รวมไปถึงความชื้นที่สะสม ในตู้แอร์นี้นะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิด แบคทีเรีย นะครับในตู้แอร์จะส่งผลมาถึงห้องผู้โดยสารให้เราได้ สูดดมเข้าไปในร่างกาย นะครับ อาการที่บ่งบอกว่าตู้แอร์สกปรกก็มีหลาย นะครับหลายอย่างที่เราสามารถสังเกตได้ นะครับ มีกลิ่นอับหรือกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ออกมาจากช่องแอร์ให้ก็ให้เราสังเกตว่ามันมีกลิ่นอับ ออกมาจากช่องแอร์ไหมนะครับ ถ้ามีก็สันนิษฐานได้แล้วว่าตู้แอร์อาจจะมี สิ่งสกปรก พวกฝุ่นพวกละอองความชื้นที่มันเกาะที่มัน ติดเป็นคราบฝังลึกนะครับ แอร์นะครับแอร์ เย็นน้อยลง หรือมีลม เบาลงนะครับก็เกิดจากนี่เลยครับพวกคราบตรงนี้ จากการที่ ลมเย็นมันจะผ่าน มาห้องผู้โดยสารได้มันก็ไม่สามารถผ่านมาได้เนื่องจากเห็นไหมครับคราบพวกนี้มัน ติดอยู่ นะครับมันบังไว้อยู่ นะมันไม่สามารถทำให้ลมผ่านมาที่ห้องผู้โดยสารได้ แอร์มีเสียงดังผิดปกติจากช่องแอร์ไหมนะครับ รวมไปถึง มีน้ำแอร์หยด ในห้องผู้โดยสารนะครับมันหยดได้ไงก็หยดได้เพราะว่ามันไม่สามารถระบายความเย็นออกมาที่ห้องผู้โดยสารได้มันก็เกิดเป็นความชื้น นะครับ เป็นไอน้ำในตู้แอร์นี้นะครับ รวมไปถึงอาจจะเป็นน้ำแข็ง ในตู้แอร์ นี่ครับครับ ทำยังไงนะครับถึงจะ มีวิธีทำให้มัน เย็นปกตินะครับแล้วก็ควรที่จะเปลี่ยน มันเปลี่ยนกรองแอร์นะครับในทุกๆ หนึ่งหมื่น โลถึง สองหมื่น กิโลเมตร เนาะเปลี่ยนกรองแอร์ จะได้ทำให้ อากาศหมุนเวียนได้สะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็พวกคราบฝุ่นคราบอะไรก็จะ ไม่เกาะ นะครับ การล้างตู้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธี ทางเลือกนะครับล้างตู้แอร์เนาะล้างตู้ก็มีหลายวิธีล้างแบบถอดล้างแบบไม่ถอด นะก็มีสเปรย์ทุกวันนี้สเปรย์ฉีดทำความสะอาดนะครับอันไหนที่มัน จะ ทำให้สะอาดมากกว่ากันพวกเราก็ ลอง ตัดสินตัดสินดูนะครับแล้วแต่ความสะดวกของ ทุกท่านนะครับแบบถอด อาจจะดีแต่ว่าอาจจะมีใช้เวลาในการทำนานนะครับแบบไม่ถอดก็จะ สะดวกขึ้นมาหน่อยแต่ว่า อาจจะไม่สะอาดเท่ากับเราถอดออกมานะครับ ล้างข้างนอกนะครับ อีกทางเรื่องหนึ่งสเปรย์ทำความสะอาดทุกวันนี้ก็มีขายตามโซเชียลนะครับก็ลองมา เอามา ทำความสะอาดดูนะครับสำหรับรถของท่าน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาแนะนำนะครับ สำหรับ ตู้แอร์รถยนต์นะครับก็ให้พวกเรา ดูแล รถของท่านนะครับ เวลาขี่ไปไหนมาไหนก็จะทำให้ทุกคน สบายตัว นะครับเนื่องจากมีความเย็นของแอร์ของท่าน เย็นฉ่ำนะครับถ้ามันเย็นไม่ฉ่ำหรือไม่มีความเย็นเลยนะครับอาจจะทำให้ท่านลำบากหน่อยนะครับในการขับขี่รถยนต์ไปไหนมาไหนทุกวันนี้อากาศร้อนครับ ดูแลสุขภาพดูแล รถของท่านให้ดีครับ สวัสดีครับ